วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง เราจะเป็นคนกำจัดขยะกัน <laughs> เพราะว่าเราเกิดมาเนี่ยนะ มันก็มีขยะรกใจเต็มไปหมดเลย ขนาดหน้าฟีดเฟซบุ๊กเนี่ย เอาแค่ที่เราเปิดเปิดเห็นนะโพสต์ประจำวันของผู้คนเนี่ยนะ อ่ะเดี๋ยวก็เหนื่อย อ่ะเดี๋ยวก็หมดแรง มันคือขยะในใจทั้งนั้นแหละ เหมือน คนที่บ่นๆเนี่ย เขาไม่เคยรู้เลยว่า การมีขยะพวกนี้มากๆอะมันเป็นการวางเรือใบ ให้กับทางชีวิตตัวเองอะไม่รู้เหรอ อยากให้รู้นะ จะได้เลิกวางสักที เนาะเราก็จะได้ไม่ต้องบ่น เอาเวลาที่ โอ้ยเหนื่อย โอ้ยอ่อนแรง โอ้ยเนาะมานั่งหายใจเข้า เข้าหนอ ออกหนอ เข้าหนอ ออกหนอ แบบไม่ต้องคิดอะไรอะแบบไม่ต้องใช้สมองอะดีกว่า มันมีคนนะ คนเก่งๆนี่แหละด้วย เขาพูดว่าคนเราเนี่ยนะ ถ้ามันจะมีความคิดลบๆ หรือความรู้สึกแย่ๆเข้ามาเนี่ย แล้วมันคิดบวกไม่ได้เนี่ยนะ สู้ เฉยๆเบลอๆไม่มีอารมณ์อะไรไปเลยดีกว่า แต่ไอ้การไม่มีอารมณ์ไปเลยของการเฝ้าดูลมหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกเนี่ย มันไม่ใช่แค่ลมหายใจเข้าเข้าออกออกแค่นั้นนะเว้ย แต่มันเป็นการติดต่อกับจิตวิญญาณข้างในของเราอะที่มันมีพลังวิเศษที่จะช่วยให้เราอะสมปรารถนาทุกเรื่อง ไม่ว่าเราจะอยากได้อะไร เราแค่ปิติกับมัน เราแค่รื่นเริงกับมัน เราแค่ชื่นชมกับมัน มีความสุขกับสิ่งที่เราต้องการและปรารถนา แบบจริงๆ แค่นั้น โดยไม่มีอารมณ์อื่นมาแทรก โดยไม่มีขยะมาแปะ และเมื่อเราเพิ่งรู้เนี่ย แล้วเราจะกำจัดขยะมันได้ยังไง แปะมาตั้งเยอะแล้ววะไม่รู้เลยเพิ่งรู้ ช่วยหน่อยดิ ก็ที่ผ่านมา ที่แล้วก็แล้วกันไป มันย้อนกลับไปแก้ก็ไม่ได้ ยิ่งย้อนกลับไปนึกเพื่อที่จะเอ้ยฉันอยากลืมเรื่องนั้น ฉันอยากลืมเรื่องนี้ มันยิ่งกลายเป็นไปลากมันมาจำไปลากมันมาระลึกชาติอีก เรานับแต่นี้ต่อไปเลยดีกว่า ว่าเรา จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว ไม่ว่าจะกับตัวเอง หรือกับคนอื่น ทำไมถึงกับคนอื่นด้วยอ่ะ ก็คนอื่น คนอื่น อื่น อื่นที่เรามองเห็น แล้วดันเผลอไปพิจารณาเขาเนี่ย คือกระจกสะท้อนตัวเราอะ ถ้าเราเผลอไปพิจารณาเขา ไปเปรียบเทียบเขา เมื่อมีบวก ก็มีลบ เมื่อมีขาว ก็มีดำ เมื่อมีดี ก็มีไม่ดี เมื่อมีน้ำใส น้ำไหล เย็นสบาย ก็มีน้ำนิ่ง นอนเน่า หากเป็นไปได้ เราไม่พิจารณาดีกว่า มองดู แล้วเห็นไปตามจริง ไม่เฟก ไม่ว่าใคร น่าจะดี ใช่ไหม แต่สำหรับคนที่ไม่เคยฝึกสมาธิ ไม่เคยฝึกลมหายใจเข้าออก ไม่เคยฝึกอานาปานสติ ไม่เคยกำหนดรู้อยู่กับปัจจุบัน ก็จะยากสักหน่อย ที่จะมองตามจริงละ มันก็อดไม่ได้ ที่จะพิจารณา ก็ดึงใจกลับมา ให้เห็นว่า อ๋อ เห็นแล้วโกรธว่ะ โกรธแล้วก็เฉยไว้ แล้วปล่อยมันสักพัก มองดูมันสักพัก ปัดเดี๋ยวหนามันก็ดับเว้ย เอาเรื่องนี้มาทำให้โมโหตีอกชกตัว นั่งเฝ้ามองดู ไม่ต้องปล่อยออกมา ไม่ต้องแสดงให้ใคร ไม่ต้องส่งต่ออารมณ์นั้นให้ใคร เราก็ไม่ได้สร้างกรรมเพิ่ม กรรมคือการกระทำที่เราทำ เราแค่พิจารณาตามจริง ว่าอารมณ์นี้เกิดว่ะ อารมณ์นี้เกิดว่ะ แล้วเฝ้ามองสิ มันเกิดนานสักแค่ไหนกับมันเชียว เป็นผู้สังเกต ไม่ต้องไปเล่น ไม่ต้องไปอารมณ์พร้อม แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆ มันอดไม่ไหวแล้วเว้ย กูไม่ไหวแล้วเว้ย ทำแบบนี้ หายใจเข้าลึกๆ มันเกิดอารมณ์ใช่ไหม หยุด หยุดหายใจ หายใจเข้ากักไว้ หยุด แล้วค่อยๆ ผ่อนออก ผ่อนออกมา แล้วหายใจเข้าใหม่ ลึกๆแล้วหยุด แล้วค่อยๆผ่อนออกมา รู้ไหมไอ้การที่เราหยุดลมหายใจเนี่ย มันคือหยุดพลังงานช่วยพลังงานนั้นอะให้มันชะลอลง แต่ถ้ามันไม่ได้อีกวะ สองขั้นตอนแล้วนะมึง ขั้นแรกให้มองตามจริงดูสิมันเกิดดับเกิดดับกูเฝ้าดูไม่ไหวโมโหเองละโมโหแล้วทำไง อยู่กับลมหายใจหยุดหยุดหยุดหายใจเข้าหายใจออกจะได้ไม่ต้องไปคิดตามอารมณ์นั้น ถ้ามันไม่ได้อีก เฮ้ยใช้หมองแล้วเว้ย มันมีความดียังไงวะไออารมณ์นี้มันเกิดเนี่ยคิดบวก เนี่ยคิดบวกเนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่3ของการจัดการอารมณ์เลยนะ แล้วคนที่เอามันลัดไปเป็นขั้นตอนที่1อ่ะ มันจัดได้จริงๆหรอ อันนี้ไม่รู้นะบางคนอาจจะจัดได้ก็ได้อะ คิดบวกแล้วกูคิดไม่ออกว่ะไม่โมโหอยู่คิดไม่ออก คิดไม่ออกก็ปล่อยมันออกมาเฮ้ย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 ได้เหรอมึงห้ามกูตั้ง3ข้อแล้วมึงให้กูปล่อยข้อสุดท้ายเนี่ยนะ เราไม่ได้บอกให้ปล่อยกับใครนี่ หากระดาษมา ระบายแม่งเลยมีอะไรมันข้องใจอะไรเขียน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 ไปให้สุด สุดอารมณ์เลยปล่อยมันออกมาให้หมดเอามันออกมาให้หมด หรือไปหาหมาแมวมาสักตัวก็ได้ มานั่งฟังเราบรรยายมัน บรรยายมันออกมา จนกว่าเราจะไม่มีอะไรจะพูดละ ไม่มีอะไรจะคิดละ เพราะเดี๋ยวมันก็ดับไง ไม่ว่าจะเฝ้าดูมันหรือไม่ได้เฝ้าดูมัน ธรรมชาติของมันคือเดี๋ยวมันก็ดับ แต่การปรุงแต่งของเราอ่ะของจิตเราอ่ะ มันต่ออายุมัน เห็นไหม สี่ข้อเนี้ย ค่อยๆทำมันดูทีละข้อ โดยเฉพาะ อีกข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ย ฝึกมันบ่อยๆเลย แล้วเราจะไม่ต้องข้ามไปถึงข้อ3ข้อ4เลย ไม่ต้องไปหาเรื่องให้มันคิดบวกให้ปวดหัวเลย เพราะในนี้มันไม่มีละ เราเป็นผู้ดูไปแล้วเรียบร้อย เราเป็นผู้สังเกตไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ทำจนชำนาญและเรียบร้อย ฝึกทำบ่อยๆ แล้วเราจะไม่ต้องระบายอะไรกับใคร เราจะไม่ต้องหาอะไรข้อคิดอะไรมาเพื่อคิดบวก แต่มันจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ ด้วยการช่วยเหลือของจิตวิญญาณข้างในเรานี่แหละ เพราะจิตวิญญาณที่แท้ที่เป็นผู้สังเกตเนี่ยนะ เราถอยไปยืนคู่กับเขาไปเลย เมื่ออยู่ในอารมณ์ศูนย์ เราก็คือผู้สร้าง ไม่ใช่ศูนย์ภาษาลาวที่เสียศูนย์เด้อ ไม่เกี่ยวเด้อ ศูนย์นี่หมายถึงเราตั้งกราฟไปว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นอารมณ์ลบก็คือลบลงมาอย่างนี้ ถ้าเป็นบวกก็วิ่งขึ้นไปอย่างนี้ ก็คือไม่ได้มีอารมณ์ไหน วางอยู่ตรงกลาง นั่นแหละ เราจะคิดเราจะทำอะไร มันก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยไปเอง โดยที่ไม่ต้องไปใช้ความพยายามอะไรมากมายเลย มันเป็นอัตโนมัติอะธรรมชาติมนุษย์อะจริงๆอะมันอัตโนมัติได้ขนาดนั้นนะเว้ย มันต้องพยายามขนาดไหนกันเชียวอะพลังงานดีๆ เราสร้างเองได้อะแต่เราละโอกาสที่จะสร้างมัน แถมไปช่วยอีตัวตนตัวกูของกูไปช่วยอีสมองไปช่วยอีอัตตาทำลายมันทำลายธรรมชาติที่แสนจะเก่งกาจของตัวเราเนี่ย ด้วยตัวเราอะเลิกเอาน้ำเน่าหรือขยะเสียหรืออะไรมาใส่ตัวเองสักที มองเห็นก็เช่นนั้นแหละ ใครด่าใครอะไรมา มันเป็นของเขา พระพุทธเจ้าสอนอยู่ เล่าให้ฟังอยู่เรื่อง บอกว่า มีใครไม่รู้เนาะมาถามพระพุทธเจ้าว่า ถ้ามีใครมาว่าเราเนี่ยเราจะทำอย่างไรล่ะท่าน พระพุทธเจ้าก็เล่าเลย ย้อนถามมาบอกว่า ถ้าท่านน่ะ ไปบ้านญาติ แล้วญาติท่านน่ะ เอาอาหารมาให้ท่านกิน แล้วท่านไม่กิน ท่านว่าอาหารนั้นน่ะ เป็นของใคร ก็เป็นของเจ้าของบ้าน ก็เป็นของคนพ่นขยะออกมา ก็ไอไม่ได้ร่วมเสพไอไม่ได้ร่วมกินน่ะ ก็ไม่ใช่ของไอดิ เคยได้ยินคำนี้ไหมกินได้เป็นของเราอะแต่ถ้าไม่กินน่ะ ก็ไม่ใช่ของเรานะ ใครก็ตามใส่อารมณ์ไหนมาให้เรา ถ้าเราไม่เอาอะมันก็ไม่ใช่ของเราปะ โอเค เราอะกับเธอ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 ทั้งหลายอะเป็นสิ่งเดียวกัน เราถึงออกมาบอกว่าเลิกเก็บขยะ มาแปะตัวเอง มาสะสมไว้ในจิตใต้สำนึกได้แล้ว เพราะว่าการกระทำของเรา มันคือการกระทำของส่วนรวม เข้าใจ ใครมาเห็น ว่าเราเป็นแบบนั้น คือเราพ่นใส่เขาอะเราระบายใส่เขาอะเราเอาพลังไม่ดีใส่เขาอะถ้าพูดตามแนวพระก็อุ้ยเวรกรรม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 หยุดเนาะมาบอกแค่นี้แหละ มาบอกให้ฝึก ฝึกไง จะได้มีสติตลอดเวลา สังเกตเห็นอะไรที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่กลิ่นไม่ดีเท่าไหร่ ก็จะได้ไม่ต้องไปวิ่งไปเก็บมัน ไม่ต้องรับมันเข้ามา ไม่ต้องไปเสพมัน ไม่ต้องไปเอามันมาเป็นของเรา รักนะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน